หนึ่ง สอง สาม ไป เอามา อย่าค้าง ไหวนะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป กวนตีนละ เอามา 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 เอามาเดี๋ยวนี้ อะไรเล่า ค้างไว้แล้ว อ่ะนะ หนึ่ง <laughs> ไปก่อนด้วย หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ นี่ นี่ อยู่นี่ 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 ปิง นี่มันเล่นตัว <laughs> วัน ทู ไป เอามาดิ เอามาเลย เอามาเลย ขอคืน เอาคืนมาดิ เอ้ย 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 เอาคืน